สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วมาร์คคนบนฟ้าครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้ง เวลาหน้าปัดของ รถ Honda Civic FD นะครับ คือ ถ้าเกิดเราถอดแบตหรือเปลี่ยนแบตหรือในกรณีที่ไม่ได้สตาร์ทและถอดแบตนี่ครับ ถอดแบตออกเซตปุ๊บ หน้าจอมันจะขึ้นแบบนี้ นาฬิกามันจะเซตออกไป มันเซตออกไปปุ๊บ บางรุ่นต้องใช้รหัสโค้ดนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆแบบ Dimension เนี่ย ถ้าเป็น Dimension CRV รุ่นเก่าที่ว่าเป็นวิทยุของ Honda นะ ไอ้ตัวนี้ต้องมีเลขโค้ด หรือ Honda Jazz คันเก่าๆเนี่ย โค้ด4ตัวที่ เล่มของรถนะครับ หรือคู่มือรถ มันจะมีโค้ดวิทยุที่ว่าตั้งวิทยุให้นะครับ แต่รุ่นใหม่ๆไม่ต้องครับ เอาตอนนี้ ฮอนด้าFD ก็คือ วิธีตั้งก็คือ ให้ ตัวนี้ AM FM เห็นไหมครับเนี่ย ให้กด ให้มันกระพริบ กดแช่ไว้ กระพริบแล้วใช่ไหมครับ กด AM กระพริบแล้ว เลข1เนี่ยจะเป็นเลขชั่วโมงนะครับ ดู12จากอะไรก็ตั้งไป เลข1เลข2นี่ก็คือนาที คุณปรับไปเลย นาทีที่ตั้ง ปรับ ไป ถ้าได้แล้ว ในชั่วโมงนาที กด FM ครั้งหนึ่ง ปั๊บ มันจะเซตกลับมา มันจะเซตกลับมาเลยนะครับ มาดูกันอีกครั้งนะครับ คือการตั้ง กด AM แช่ไว้ ให้กระพริบ พอกระพริบแล้ว ทำการตั้ง นี่ครับ ตั้งไปเลย เวลาเท่าไหร่ นี่ นาที พอได้ เวลาที่เราต้องการแล้ว กด FM แค่ครั้งเดียว ปั๊บ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ เป็นการตั้ง นาฬิกานะ หน้าปัดของ รถ Honda Civic FD นะครับ FD ทุกรุ่น จะตั้งแบบนี้ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยสอนของ Honda Jazz ตัวใหม่ๆ ก็คือการตั้ง นะครับ
เครื่องซื้อของอัตโนมัติตามสถานที่
ช่วงนี้ก็
ส่วนใหญ่ใช้งานเป็นประจำ
ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับคนเพราะว่า
ดังนั้นหลังจากที่เราใช้มือไปสัมผัสสิ่งของเหล่านี้
ผมออกไปลองรถผมว่ารถติดอะไรเข้าแมคโครโหคน
ควร สะอาดด้วยน้ำ หรือ นะครับ
เข้ามา ซื้อของกักตุนเยอะมากเลยครับ กักตุนแบบ เหมือนจะไม่ออกจากบ้านนะกักตุนไปต่างคนต่างกลัวใช่ไหมครับ ไอ้โรคนี้ แต่ถ้าเรารู้จักการป้องกันระมัดระวังมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายเพราะเรา
สุขภาพกับเสียงเพลง
ทำไงได้ครับมันเกิดขึ้นมาแล้ว
เรื่องสุขภาพ
เราก็ต้องหาวิธีแก้หาวิธีป้องกันนะครับ อะไรที่คุณไปซื้อของกักตุนเนี่ยมันเป็นแค่ปลายเหตุ คุณไปซื้อของกักตุนเนี่ย
อยากได้
อย่างคุณยังไม่ออกจากบ้านแต่ความจริงคุณก็ต้องออกจากบ้านนะ
เสียงเพลง ขอนำเสนอ
คุณก็ต้องออกมันไม่มีใครหรอกครับขังตัวเองไว้
ด้วยแปะก๊วยตราไวพิง
ที่ที่ปลอดภัยตอนนี้ผมมองเห็นก็มีแต่เรือนจำกับคุกเท่านั้นแหละครับที่คนออกคนนอก ห้ามเข้าคนในห้ามออกนะครับ
มาอยู่
น่าขังแน่กักตุนแน่ครับน่ะไอ้ตรงนั้นเนี่ย
ท่านผู้ฟังสามารถสั่งซื้อได้หมายเลขโทรศัพท์ 010910562-9
ไม่มีแน่ครับในเรือนจำนะครับ เนี่ย เขาอยู่ในวงเขาเลยอยู่ในกำแพงเขาเลยครับเนี่ย แต่ถ้าเราเป็นประชาชนทั่วไปอะไรมันก็ต้องใช้ชีวิตจิตไปมันต้องมีการธุระออกนอกบ้าน หรือไปทำงานไปอะไรแต่ก็ ให้ระมัดระวังป้องกันตัวเองพอ ไปที่ซื้อของไปกักตุนไปอะไรนี่ก็ มันคือ ความคิดของหลายๆคนหรือว่าของคนกลุ่มหนึ่ง มา ผมเห็นแล้วผมเหมือนในหนังแบบ ที่เคยดูอะ ผีชีวะอะไรนะครับ เหมือนในหนังเหมือนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเรื่องนี้ใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนรีวิวเกี่ยวกับรถ การทำอะไรเกี่ยวกับรถนะครับ สำหรับวันนี้ ผมว่าขอบคุณครับ